ส่วนความคืบหน้าคดีที่วัยรุ่นเจ็ดคนไปรุมทำร้ายชายพิการจนกระทั่งเสียชีวิตในที่สุดเนี่ยนะคะวันนี้ค่ะทนายความของฝ่ายครอบครัวผู้เสียชีวิตนั้นบอกว่าเตรียมที่จะยื่นขอโอนคดีให้ตำรวจกองปราบปรามเป็นผู้ที่สานต่อสำหรับคดีนี้นะคะเพราะว่าไม่มั่นใจการทำงานของพนักงานสอบสวนสน.โชคชัยนั่นเองค่ะสำหรับความคืบหน้าการสอบสวนคดีที่กลุ่มวัยรุ่นเจ็ดคนไปรุมทำร้ายร่างกายนายสมเกียรติศรีจันทร์พ่อค้าขายขนมปังย่านโชคชัยสี่จนเสียชีวิตเนี่ยนะคะล่าสุดนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความของครอบครัวของนายสมเกียรติก็ได้มีการโพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว มีใจความสำคัญบอกว่า ไม่เห็นด้วยกับการที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยเรียกพยานรายหนึ่งมาสอบปากคำเนื่องจากพยานที่ถูกตำรวจออกหมายเรียกได้มาพบกับตัวเองพร้อมเล่าถึงความเสียใจความไม่สบายใจในการเป็นพยานในคดีดังกล่าวเพราะว่าไม่ได้เห็นเหตุการณ์ นายอนันต์ชัยมองว่าการกระทำของพนักงานสอบสวนเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความไม่โปร่งใสในการทำคดี โดยจากนี้คาดว่าจะนำเรื่องเข้าร้องเรียนที่กองบังคับการปราบปรามพร้อมยื่นขอโอนคดีให้ไปอยู่ที่ในความรับผิดชอบของกองบังคับการปราบปรามต่อไปค่ะ ขณะที่พันตำรวจโทอลงกรณ์สิริสงครามรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าการคัดค้านผู้ที่จะมาเป็นพยานนั้นไม่สามารถทำได้เนื่องจากการออกหมายเรียกมาสอบปากคำนั้นพนักงานสอบสวนมีอำนาจที่พึงกระทำได้ส่วนพยานจะให้การรู้เห็นหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลซึ่งหากให้การเท็จก็จะมีความผิดตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามนะคะขณะนี้สำนวนคดีได้ดำเนินการใกล้ที่จะสมบูรณ์แล้วค่ะรอเพียงผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อเตรียมส่งฟ้องต่อไป